กราบสบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกทุกท่านเนาะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับสาวบังออนเนาะ มื้อนี้สาวบังออนก็สิมาเล่าสู่ฟังว่า อยู่ประเทศลาวเรามีคนนับถือศาสนาหยังแหน่เนาะ แล้วก็สวัสดีทุกคนเลยเนาะที่เข้ามาชมมาฟัง ก็ก่อนสิไปเบิ่งก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้สาวบังออนนำเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ เนาะ มื้อนี้ก็สิมาเล่าเรื่องศาสนาที่อยู่ฝั่งลาว คนลาวนับถือศาสนากันหยังแหน่บ้าง หรือว่าหลักหลักที่นับถือคือศาสนาหยังเนาะ เราก็มาฟังกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ หนึ่งเนาะ คือศาสนาพุทธ แล้วก็นับถือผี แล้วก็คริสต์เนาะพี่น้องเนาะ ก็หลักหลักข้อยก็รู้มาสามศาสนาเนาะที่รู้จักเนาะ อ่า จากศาสนาอื่นอาจสิบ่มีปานใดเนาะพี่น้องเนาะ ในประเทศลาวเราที่นับถือจริงจริงอีหลีก็คือศาสนาพุทธนี่ก็คือเราต้องนับถือพระเนาะพี่น้องเนาะ นับถือพระ วันพระวันศีล หรือว่ามีงานบุญอะไรต่างต่างนานาก็ร่วมกันเฮ็ดบุญเฮ็ดศีลเนาะ ศาสนาพุทธเราสิเป็นศาสนา
อยู่ในฝั่งลาวก็ คือศาสนาพุทธเป็นศาสนาหนึ่งที่คนลาวนับถือเป็นจำนวนหลายเนาะพี่น้องเนาะ เป็นศาสนาที่สอนให้เรารู้จักบาป บุญ คุณ โทษเนาะ นี่แหละคือศาสนาที่คนลาวนับถือกัน
ต่อมาคือผีเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ฝั่งลาวนี่มี มีการนับถือผีก็สิมีแบบว่าเซ่นไหว้ผี แล้วก็บ่ได้ไปวัดหรือว่าไปทำบุญอยู่วัดเหมือนคนปกติเราเนาะ เพิ่นก็สิบูชาผีแล้วก็เฮ็ดให้มันถูกต้องตามกฎหมายของการเราที่จะบูชาผีเนาะ ถ้าว่าเราผิดฮีตผิดคองผิดคำเว้ากับผีที่เราบูชาเพิ่นอยู่นั้น เพิ่นก็สิเฮ็ดให้เราเป็นมีอันเป็นไปเนาะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นความเชื่ออีกมุมมองหนึ่งของคนลาวเราเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าสมัยเดี๋ยวนี้น่ะอาจสิเลิก เลิกไปหลายแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็หันหน้าเข้าหาศาสนาพุทธก็หลายเติบแล้ว บาง บางหม้องบางที่อาจสิยังมีอยู่เนาะที่นับถือผีก็ยัง ถ้าว่ายังนี่ก็คือสิยังเหลือน้อยเนาะ มาต่อศาสนาคริสต์เนาะพี่น้อง ศาสนาคริสต์นี่คือว่าข้อยสิเปรียบเทียบให้คนคนหนึ่งที่ข้อย อ่า เคยเห็นเนาะ ตอนที่ข้อยไปเยี่ยมสาวแพรวาเนาะพี่น้องเนาะ เวลาตอนที่ข้อยกลับมาข้อยเจอคนคนหนึ่งเนาะ เพิ่นน่าสิไปเข้าโบสถ์เนาะ ก็ ก็มีอยู่บ้างเนาะศาสนาคริสต์อยู่ฝั่งลาวก็ มีบ้าง มี ก็มี เอ้ย ถ้าประมาณนี้เนาะที่ถือศาสนาคริสต์ เพราะว่าแถวบ้านข้อยน่ะมีอีกหมู่บ้านหนึ่งที่ถือศาสนาคริสต์เบิดหมู่บ้านเนาะ เขาเจ้าเว้าสู่ฟังเนาะตัวนี้เนาะ แล้วข้อยไปเจอป้าคนนั้นคนหนึ่งเนาะที่ว่าเพิ่นนับถือศาสนาคริสต์ เพิ่นก็เล่าเรื่องราวที่เพิ่นไปนับถือมาเนาะ แต่พ่อแต่แม่เพิ่นก็ถือศาสนาพุทธ พอเพิ่นป่วยเป็นโรค เป็นโรคอิหยังสักอย่างแหละ เพิ่นเล่าสู่ข้อยฟังเนาะ ก็มีคนมาแนะนำให้เพิ่นน่ะไปนับถือศาสนาคริสต์ เพิ่นก็ว่าเพิ่นน่ะ นี่คือความเชื่อของเพิ่นเนาะ เพิ่นว่าเพิ่นน่ะหายจากที่ว่าเจ็บป่วยไข้ ความทุกข์ความยากอิหยังบ่มีเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นว่า เพิ่นเว้าสู่ข้อยฟัง แล้วเพิ่นก็สิได้ปล่อยวาง ปีใหม่อิหยังก็ร้องเพลงอย่างเดียวเพิ่นว่า เข้าโบสถ์นี่ก็มีการสอนอิหยังหลายหลายอย่างเพิ่นว่า แล้ว แล้วก็ได้ความรู้อิหยังตามตามมาเนาะ ถ้าว่าเพิ่นต้องไปโบสถ์คุอาทิตย์เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าอาทิตย์ใดเพิ่นบ่ไปก็ ก็ให้ญาติไปนะ เปลี่ยนกันไป คนในครอบครัวน่ะต้องเปลี่ยนกันไปเนาะพี่น้อง ต้องไปโบสถ์ทุกวันอาทิตย์เนาะ ถ้าศาสนาคริสต์เพิ่นเล่าสู่ฟัง เพิ่นว่าพอมาถือศาสนานี้โรคภัยไข้เจ็บก็ดีเนาะ ก็เป็นอีกความเชื่อของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็เพิ่นว่าศาสนานี้น่ะ ถึงคนเราสิตายจากกันก็ เราก็ได้แต่ร้องเพลงสรรเสริญให้แก่คนที่จากไปเนาะ บ่มีการร้องไห้ ร้องไห้คือศาสนาพุทธของเราเนาะ เรานับถือมากที่สุดก็คือศาสนาพุทธเรานั่นเองเนาะพี่น้องเนาะ ศาสนาพุทธเป็นศาสนาที่คนผีนี่เนาะ ที่นับถือผีก็มีอีกส่วนหนึ่ง ส่วนน้อยเลยเนาะพี่น้องเนาะ นับถือผีก็น้อย น้อยสุดแหละ นี่แหละ หลายหลายศาสนาทุกคนก็มีความเชื่อในศาสนาของไผของมันเนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่าสิศาสนาพุทธ ศาสนาคริสต์ อิสลาม อิหยังก็ตามเนาะพี่น้องเนาะ เขาก็มี มีอิหยังล่ะ ความเชื่อถือเชื่อมั่นในศาสนาของตนเองที่เกิดมา นั่นแหละพี่น้องเอ้ย คนก็เป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะ <laughs> คลิปนี้ก็คือสิบ่มีหยังหลายแล้วเนาะพี่น้อง มาเว้าสู่ฟังเรื่องศาสนาที่คนลาวนับถือมากที่สุดก็ได้แก่ศาสนาพุทธเรานั่นเองเนาะพี่น้อง บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะ เราก็เชื่อมั่นในตัวเองแล้วก็เป็นเฮ็ดสิ่งที่ดีให้ตัวเองเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็คือสิขอลาพ่อแม่พี่น้องไปเพียงเท่านี้เนาะ ก็สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดซุผู้ซุคนซุหม้องซุบ่อนเด้อ คลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจสาวออนเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ ถ้าบ่มีพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งก็คือสิบ่มีกำลังใจเฮ็ดคลิปเนาะ นี่ก็ลาไปก่อนเด้อ สบายดี สวัสดี